สวัสดีครับมาอัปเดตองุ่นไชน์มัสแคทกันต่อนะครับ นับตั้งแต่ขยายลูกครั้งที่หนึ่งผ่านมาก็ประมาณ ยี่สิบสาม วันนะครับ ผ่านมา ยี่สิบสาม วันแล้วนะครับนับตั้งแต่ขยายลูกครั้งที่หนึ่ง เริ่มมืดแล้วครับ วันนี้ซื้อถุงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใส่ถุงให้ดู ถุงแบบไหน ก็ ทยอยซอยทุกวันครับตอนนี้ ก็ จะไม่ถ่ายไปทั้งหมดนะครับ ถ่ายแค่นี้ก่อนเพราะว่า เริ่มมืดแล้ว นี่มาดูถุงครับ ถุงซื้อมาแล้วครับ ซื้อมาร้อยถุง เอามาสักร้อยหนึ่งก่อน เดี๋ยวอีกร้อย ค่อยมาซื้อที่หลังนะครับ ทยอยซื้อ เขาบอกว่า โอ้ ไม่ชัดสักที เขาว่าเป็นถุงผ้าสปันปอสสปันบอลนะครับ ถุงผ้าสปันบอล มัดละร้อยบาทร้อยใบ หนาสามสิบกรัม สำหรับห่อผลไม้ป้องกันแมลง ผม สั่งซื้อขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ยสามสิบคูณสามสิบหก เซนติเมตร ก่อนหน้านี้รอบที่แล้วผมสั่งซื้อที่มันมีไซส์เล็กกว่านี้นะครับ ใช่หรือเปล่าเนาะ ไซส์นี้ก็จะเอาใหญ่ๆเลย โอ้ใหญ่จริงด้วย <laughs> ก็ก็พอดีแหละ เพราะว่า อันนี้สองร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะ องุ่นมันใหญ่อะผมก็ต้องถุงใหญ่ๆ สบายเลย ผมไม่ต้องห่วง ว่าจะใส่ไม่ได้ นี่ครับ สบายเลย จัดเต็ม ใหญ่มาก ขนาดสามสิบคูณสามสิบหกเซนติเมตรนะครับ อันนี้เป็นแบบเชือกนะครับ เชือกมัด เดี๋ยวผม ลองดู อันนี้ต้องซอยเพิ่มอีกนะครับเนี่ย ก็ดีเลยอะ ใส่ได้ไปเลย ดังนั้นถ้า กว่าไม่พอก็เอาไซส์ใหญ่เลยนะครับ สบายเลยครับ ใส่ได้ คราวที่แล้วมันขนาดยี่สิบสี่รอบที่แล้วนะครับผมยี่สิบสี่คูณสามสิบหก รู้สึกว่ามันจะใส่ตรงตรงนี้ไม่ค่อยได้ อันนี้ อันนี้ใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ถุงไว้สักส่วนหนึ่งก่อน เพราะว่า ห่วงเรื่อง ห่วงเรื่องลายแดงนะครับ ก็ใส่เฉพาะส่วนหนึ่งก่อน โอเคครับ จบที่ ช่อนี้ก็แล้วกัน สวัสดีครับ